พันธสัญญาใหม่ เราถูกสั่งให้รักด้วยความรักที่สูงกว่านั้น เพราะพระเยซูตรัสว่าเรารักเจ้ามาแล้วอย่างไร เจ้าทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกันด้วยอย่างนั้น อันนี้สูงกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะฮะ แต่เป็นการรักเพื่อนบ้านด้วยความรักของพระเจ้า พระเยซูได้ใช้เวลาตลอดเวลากับสาวก สาวกรู้ดีว่าพระเยซูรักพวกเขาขนาดไหน และสาวกของพระองค์มีคนหนึ่งถึงขั้นทรยศพระองค์ด้วยซ้ำ อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้าพระองค์จะไม่มีวันทิ้งพระองค์ ขณะพระองค์บอกพวกเขาล่วงหน้าแล้วแต่เจ้าจะทิ้งเรา พอถึงเวลาเกิดอะไรขึ้น ก็ทิ้งพระองค์อยู่ดี ทั้งที่เขาก็รู้ว่าเขารับปากไปแล้ว แต่พระองค์ก็แสดงความรักโดยการไปถามเขาเจ้ารักเราหรือ พระองค์ไม่ได้รื้อฟื้นของเก่าเลย มาคุยกัน วันนั้นเราโดนจับ แกไปไหนมา หายไปไหนมา ความรักไม่รื้อฟื้นความผิดคนอื่น เอเมนไหมฮะ ถ้าเราอภัยแล้ว เราต้องไม่จดจำ พระเจ้าตรัสว่าเราคือพระเจ้า เราอภัยและเราไม่จดจำ ถ้าจำอยู่ แสดงว่ายังไม่ให้อภัย